สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เรามีนัดกันจะไป ตกปลาที่ชลประทานนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง ขับออกจากหมู่บ้านจะไป รอพี่ อยู่ ศาลาที่หนึ่งแหละ เดี๋ยวผมว่าจะนั่งรอพี่ผมอยู่หน้าสภ.นี่แหละ ตรงศาลาเนี่ย นั่งหน้าสภ.ซะด้วย ชื่อ เดี๋ยวผม ขออนุญาตใช้โทรศัพท์ทักหาพี่ผมก่อน
2,000 years later.
ตอนนี้ก็ จะถึงแล้วนะครับ นี่ มากับพี่นะครับพี่ผมมาถึงแล้ว หาที่ร่มๆโล่งๆนะครับ ตรงนี้ได้ไหมวะ ก็ร่มอยู่นะ แต่มันแบบเหมือนข้างทางเกิน มันติดข้างทาง อ่ะตรงนี้ก็ได้มั้ง เอาของลงก่อนนะครับ นี่เอาเบ็ดมา2คันนะครับ ลอกเบ็ดกับ ลอกสปินเลยนะครับ เดี๋ยวเอาของลงก่อน อุ้ย อุ้ย ลืมดู ใช่พี่ เดี๋ยวผมขอตัวเอาของลงก่อนนะครับ นี่ก็ ขอใช้เป็น รอกสปินก่อนนะครับ นี่ ตีไม่ไกลเลย โอ้ตีไม่ค่อยไกลเท่าไหร่วะ ลองตีมือเดียวดู ก็ได้อยู่ ทำไรพี่ ครับตอนนี้เป็นเวลา 4:21 นะครับ ก็เย็นๆแล้วนะครับ โหย เรียบร้อย เอา เรียบร้อยนะครับคานะครับ เดี๋ยว ลองใช้ รอกเบสดูนะครับ <coughs> เดี๋ยวใช้เป็นกบยางนะครับ นี่ ลองดูครับ อันนี้ผมตี ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ ตีรอบเบสไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ใหม่ครับ ไปแล้ว ดูเหมือนวันนี้จะไม่ได้นะครับ อ้าว หางหลุด กบหางหลุด อยู่ทางนั้นเลย หางมันหลุด ใส่เรียบร้อยกับรอกเบสนะครับ มาดูกัน อุ้ยหนักอยู่หนักอยู่ตัวนี้ นี่ action โคตรดี นี่ พี่ซื้อมากี่บาทตัวนี้ พี่ซื้อมากี่บาท ซื้ออยู่ไหน โอ้อยู่ร้านเลย
ค่อยไกลเอาเบ็ดนี่ไปแกะ
อ้าวฟูเลย เป็นไรเนาะ พันกันเลย สุดยอดครับ เปลี่ยนมาลองสปินนะครับ อุ้ยอุ้ยปลาติดพี่ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย น้องวัดเลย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 
เฮ้ยได้คลิปแล้ว
เฮ้ยน้องดึงก่อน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 
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ เฮ้ยไม่เสียคลิปว่ะ
มาแล้วครับตัวนี้
เฮ้ย เอาว่ะเฮ้ยรู้นะรู้
ได้ครับหนึ่งครับ
เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ววันนี้ได้แล้วปลาตัวแรก เอาละครับก็วันนี้ขอพอแค่นี้ ขอพอแค่นี้นะครับได้ตัวเดียวก็ พอแล้วอุ้ยตกไปแล้ว ผมก็ว่าจะกลับเลยแล้วก็ ขอปิดคลิปนะครับเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ